สวัสดีค่ะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ กับ ทุ่งนาข้าวหอมมะลิค่ะ ก็จะพาพี่น้องมาชมต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวแปลงนาข้าวหอมมะลิค่ะ ต้นข้าวนะคะ ก็แปลงนาก็จะมีน้ำอยู่นะคะ มีน้ำอยู่ช่วงนี้ก็แสงพระอาทิตย์นะคะ แสงพระอาทิตย์แรงนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นดินทรายค่ะ พื้นดินทราย ก็จะเป็นพื้นที่แน่นนะคะ เป็นพื้นดินแน่นๆ ก็ต้นข้าวของเราก็จะ มีการเจริญเติบโตที่ ได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะคะ ในส่วนตรงนั้นก็คือได้ทำความสะอาด ด้านบน ของข้าวแล้วนะคะ โดยการปัดเป่าต้นหญ้าออกนะคะ ก็มีบางส่วนนะคะ ที่ชาวนาปัดเป่าออกก็จะมี ตัวนี้ง่าย นี่แหละ ดอกหญ้าชนิดนี้นะคะ ก็ได้ปัดเป่าออกไปนะ บ้านอีสานเรียกว่าหญ้าหั่งกาพี่น้อง หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า ต้นพืชต้นหญ้าดอกธูปนั่นเองนะคะ ก็มีความยาวอยู่ สองเมตรอยู่ได้เข่าค่ะ ความสูงนะคะ มีการดูแลนะคะ แปลงนาข้าวหอมมะลิค่ะ ต้นข้าวในส่วนที่ ที่อยู่อัดอัดแน่นกันก็จะมีการเจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าสมมุติว่า ตรงนี้ก็เป็นต้นข้าวต้นกล้าที่แน่นๆกัน เขาก็จะมีความเติบโตที่ไม่มากนะคะ เพราะว่าเบียดกันมาก ต้นข้าวก็จะเหลี่ยเหลืองๆนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงที่ ที่อยู่ห่างกัน ก็จะมีความ แตกต่างกันไปก็คือกอข้าวก็จะ ใหญ่ อวบอ้วนนั่นเองนะคะ เพราะว่าไม่ไม่มี ต้นอื่นที่มาแย่ง สารอาหารนะคะ เป็นพื้นที่ นะมีน้ำด้วยนะคะ แล้วก็จะอุดมสมบูรณ์กว่ากันนะคะ ในส่วนตรงที่ต้นข้าวห่างๆก็จะมีความสมบูรณ์ต้นใหญ่โตนะคะ ในส่วนที่อยู่แน่นๆกันก็จะแย่งสารอาหารกันนะคะ ช่วงที่ถ่ายไปก็จะเป็นแสงพระอาทิตย์มาอ่อนๆแล้วนะคะ แปลงหน้าเขาก็จะมีน้ำนะคะ ก็จะเดินไปในส่วนตรง ที่ชาวนาก็จะมีการเคลื่อนย้ายออกไปในส่วนที่หนาแน่นนะคะ ตรงที่หนาแน่นก็จะทำการเคลื่อนย้ายออกนะคะ เคลื่อนย้ายออกไป ทำการ ปักดำในสวนที่โล่งว่างนะคะ สวนที่โล่งว่างก็จะนำต้นกล้าข้าวนั่นแหละไปปักดำนะคะ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ต้นกล้าต้นข้าว ต้นข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวหอมมะลินาปีค่ะ ข้าวหอมมะลินาปีนะคะ มาฝากทุกคนทุกท่านนะคะ เป็นวิวทุ่งนาข้าวนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องนะคะที่ส่งกำลังใจให้มาดูต้นข้าว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ